ก็สวัสดีตอน เย็นๆของวันอาทิตย์นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็หลังๆนี้ก็ผมก็ไม่ได้ทำคลิปเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมก็เริ่ม คิดอะไรไม่ออกนะ คอนเทนต์ก็คิดไม่ค่อยออกนะก็เลย ปล่อยยาวเลยนะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ผมก็ทำการตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ต้น ชมพู่น้ำดอกไม้นะครับ นี่ ต้นใหญ่เลยทีเดียวประมาณ 4-5 ปีแล้วต้นนี้ครับ นี่ ผมก็ได้ตัดแต่งกิ่งที่แก่ๆไปนะครับ ของต้นเนี่ยแล้วก็ปักชำไว้ ผมก็ไม่ได้ตอนกิ่งอะไรนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างก็เลยเอาปักชำมันก็ติดนะครับ ติดโอกาสติดน้อยนะครับแต่ว่าติดไม่เยอะ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ ขึ้นเสียงมานิดหน่อยนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ <coughs> รับฟังเสียงที่ชัดขึ้นนะครับ ผมก็เลยต้องปรับระดับเสียงของตัวเองมากขึ้นนะผมก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อครับ <coughs> ก็ เอาเปิดคลิปมาเป็นคลิปเรียวๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะโดยไม่มีการตัดต่อนะครับ นี่ทางด้านนี้ก็เป็นทุเรียนชุดปลูกใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นต้นสักนะครับ ความเปลี่ยนแปลงในสวนก็เยอะนะครับ นี่ ทางด้านนี้ก็เป็นผสมผสานระหว่างทุเรียนกับ ผักแล้วก็เป็นตัวข้าวโพดนะครับ ไกลๆนู่นก็เป็นคอกไก่นะครับ เป็นเล้าไก่ของผมนะครับ ก็สำหรับต้นทุเรียนอายุประมาณ แถวนี้ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับอย่างโหดนะครับ เนี่ยแต่ตัดแต่งโหดนะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยบางคนปล่อยให้ ใบเยอะกิ่งเยอะไปเลยนะครับ ผมก็ ตัดแต่งทรงพุ่มเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เฉพาะพามาดู หลังจากตัดแต่กิ่งไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ จะพามาดูเรื่อยๆเลย นี่ก็พ่อผมก็เพิ่งมาถางหญ้าให้เสร็จนะครับ นี่ส่วนตรงกลางทุเรียนเนี่ยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ เพราะกว่าจะทุเรียนจะได้ผลเนี่ย ผมก็ต้องปลูกผักไว้กินก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ได้กินนะครับ นี่ แถวนี้ก็เลยเป็นผัก นี่ก็ผักบุ้งนะครับไอ้ตรงกลางนี่ก็เป็น ผักชี แล้วก็เป็น คะน้ามั้งตรงนั้นครับ แล้วก็ตรงนู้นก็ ที่ขึ้นดานไปก็เป็นบวบนะครับ ส่วนไกลๆเขียวๆนู้นก็จะเป็นข้าวนะครับ ก็ปลูกเล่นๆนะครับ จะดูว่า ระยะการเจริญเติบโตมันเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ ส่วนพุ่มใหญ่ๆนี่ก็เป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดอายุประมาณ เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็ ได้ทำการ ใส่ปุ๋ยไปนิดหน่อยนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ แล้วก็ นี่ ทุเรียนต้นเล็กเพิ่งเอามาแซมนะครับนี่ เป็นสวนแบบผสมผสานนะครับ นิดๆหน่อยๆอย่างนิดอย่างละหน่อยนะครับ หลังจากถางหญ้าเสร็จมันก็ ออก บรรยากาศสวนก็จะประมาณนี้ครับในตอนเย็นนะครับนี่ ส่วนการทำคลิปของผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะโดนใจเพื่อนๆสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็พูดตะกุกตะกักไปเรื่อยนะครับ <laughs> ส่วนตรงกลางนี้แปลงนี้เป็นข้าวโพดแล้วก็เป็น ถั่วนะครับเป็นถั่วนั่งนะครับ พูดผิดพูดถูกไปหมดเลยถั่วนั่งนะครับ ส่วนทางด้านโซนทางด้านนู้นก็เป็น ทุเรียนไผ่แล้วก็ เป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับต้นใหญ่3ต้นนะครับ ก็ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ก็ กล้วยเมื่อก่อนก็ยังไม่โตนะครับตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเพราะฝนตกให้นะครับทุกวันเลย นี่ก็เป็น พริกนะครับปลูกไว้ในสวน เพราะว่ามันเหลือจากการปลูกแถวๆบ้านนะก็เลยมาปลูกในนี้ดูนะครับ มีหลายอย่างนะครับผมก็ลงไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรก็ ต้องขอไปเพื่อนๆด้วยนะเพราะ บางทีผมอาจจะเหนื่อยจากการทำงานหลัก แล้วก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ส่วนตรรกะอะไรที่เพื่อนอยากจะได้เนี่ยผมอาจจะไม่มีนะครับ เพราะผมก็ ไม่ได้ทำแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามี เวลาว่างก็มานั่งปลูกผักเพาะเมล็ดแล้วก็ดูแลทุเรียนแล้วก็ดูแล สวนต่างๆในสวนด้วยนะครับ ก็มีทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนระดับกลางแล้วก็ทุเรียนใหญ่ อายุประมาณปีครึ่งแล้วนะครับของผม นี่ ผักชีตอนนี้ปลูก ยังไม่ขึ้นนะครับนี่ แต่นู่นจะได้กินแล้วปลูกไว้แปลงเดียวปลูกไว้กินนะครับ เดี๋ยวอาจจะอนาคต ผมอาจจะปลูกมากกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ ประมาณนี้ไปก่อนนะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนมากแม่จะทำนะครับ เห็นเตียนๆอย่างนี้แม่ผมนะครับถางให้นะครับ ส่วนมีอยู่ 2-3 แปลงนะ 3-4 แปลงก็ยังไม่ได้ลงอะไรไปนะครับ เดี๋ยวโครงการต่อไปนี้หลังจากนี้ผมก็ อาจจะ ปลูกเมล็ดพันธุ์ไม้ป่านะครับ ผมน่าจะยกแปลงทางด้านนู้นนะเป็นแปลงเพาะเมล็ดไม้ป่านะครับ อ๋อลืมบอกไป นี่ นี่ก็เป็นไอตัว ต้นหอมนะครับ มีไม่กี่กอ <laughs> ปลูกไว้น้อยนะ ปลูกไว้กินนะ แล้วก็ปลูกไว้ขยายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ผมยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมก็สั่งเมล็ดพันธุ์ไม้ป่ามา แล้วก็ เมล็ดพันธุ์ผักนิดหน่อยนะครับ ก็เอามาเพาะเอามาปลูกนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะ เพาะพันธุ์เมล็ดไม้ป่าขายบ้างนะครับ เพราะว่าผมอยากสร้างรายได้ตรงนี้ให้มากกว่านี้นะครับ ผมก็พยายามหาช่องทางสร้างรายได้นะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ มีเพจ Facebook นะครับก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลงอะไรมากมายนะครับ ลงเท่าแต่รูปภาพเฉยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ พาดูทางด้านโซนนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงก็ ถางหญ้าแล้วลงผักลงอะไรไปนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว การทำคลิปอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวผมก็จะพามา ดูพามาชมกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมในสวนบ้าง ครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ